เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมกอฟนะครับ วันนี้ก็พิเศษนิดนึงนะ เรามากับ สิบ อันดับนะครับ อัปเดตที่คาดว่าจะมาในอนาคตนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นข้อมูลน่าจะเป็นข้อมูล leak นะครับ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมาใน patch สองจุดสอง สองจุดสาม สองจุดสี่ หรือว่าในอนาคตอันไกลมากๆนะครับ แต่ว่าผมเห็นว่ามันน่าสนใจดีนะครับ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปนะครับ ยังไงก็ย้ำตรงนี้นะครับว่าตรงนี้เป็นเพียงข้อมูล leak นะครับ เพราะว่า Official นี่ยังไม่มีประกาศเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยนะครับ มาก่อนจะชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนี้ อันดับแรกนะครับเป็นเกี่ยวกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นพวกเวลาที่เราใช้ไอเทมนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับจะมีกราฟิกแบบ cooldown นะครับก็คือมีวงกลมให้ดูนะครับว่าระยะเวลามันมีเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับก็คือเพิ่มเข้ามาจากเมื่อก่อนไม่มีนะครับเมื่อก่อนนี่คือเวลาเราเล่นไปเวลาเรากินข้าวไปกินอาหารอะไรที่มันแบบว่าเพิ่ม buff damage อะไรไปนะครับเราแทบจะไม่รู้นะครับว่ามันใกล้หมดหรือยังหรือว่ายังไง เราต้องรอเวลาแบบให้มันหายไปเองนะครับถึงจะโอเคนี่คือผลของมันหมดแล้วนะอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีการเพิ่ม cooldown เข้ามาให้เราเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถัดมานะครับผมอย่างที่สองนะครับอันนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะครับสามารถเปลี่ยนพวก artifact นะครับผมแล้วก็อาวุธได้ก่อนที่เราจะไปสู้นะครับก็คือมีครั้งหนึ่งตอนผมลง Abyss อย่างเงี้ยผมก็โอเคเลือกตัวละครลงไปแต่ปรากฏว่าตัวละครที่ผมเลือกไปดันลืมใส่ artifact นะครับเพราะว่า artifact มีจำกัดถูกไหมแล้วก็เอาไปเปลี่ยนโอนไปให้ตัวตัวนี้บ้างอะไรแบบนี้นะครับสุดท้ายลืมใส่นะครับซึ่งฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถเปลี่ยน artifact กับอาวุธได้นั่นเองนะครับก่อนจะเริ่มเล่น Abyss นั่นเองนะครับหัวข้อถัดมานะครับผมจะเป็นการลบหน้าต่างแจ้งเตือนนะครับเวลาเราตีบวก artifact นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็น่าจะแล้วแต่คนชอบนะว่าเฮ้ยชอบให้มีการแจ้งเตือนหรือว่าไม่แจ้งเตือนนะครับส่วนตัวได้แบบไหนก็ได้นะครับผมในส่วนตรงนี้เนาะถัดมานะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่ควรจะมีนานมากแล้วนะครับกับ skill ธาตุ cooldown นะครับก็คือจะเป็นการเพิ่มเหมือนกับเป็นไอคอนขึ้นมานะครับผมว่ามีเวลา cooldown เท่าไหร่นะครับอันนี้คือผมมองว่ามันดีมากนะครับเพราะว่าในบางทีที่เราเล่นเนี่ยเราสลับตัวละครใช้ skill แล้วก็สลับออกเงี้ยเราไม่รู้นะครับว่าตัวละครที่เราสลับก่อนหน้าเนี่ยมันมี cooldown หรือเปล่าเว้ยแล้วทีนี้พอเราสลับกลับมาเอ้ามันติด cooldown อยู่อะไรแบบนี้นะครับก็น่าจะช่วยให้การเล่นของเพื่อนๆเนี่ยเล่นได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมาไปอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าชอบมากนะครับก็จะเป็นพลังเกราะนะครับอ่าใช้คำไม่ดีเพราะว่าตรงนี้เขียนว่า Shield เอช พี นะครับเป็นเลือดของเกราะนะครับก็คือค่าเกราะในเกมนี้เนี่ยเราไม่สามารถเห็นเป็นแบบรูปธรรมได้นะครับคือเราสามารถมองเห็นได้ใน stat ตัวละครใช่ป่ะว่ามีโล่ป้องกันเท่าไหร่มีอะไรเท่าไหร่นะครับหรือแม้แต่เวลาเราใส่เกราะให้กับตัวละครเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่าเกราะเนี่ยมันหนาเท่าไหร่ทุกวันนี้ทุกคนก็คือใส่เกราะไปก็คือให้มอนตีไปไม่รู้ว่าตีเข้าเท่าไหร่ใช่ไหมไม่รู้ว่าตีเข้าเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเลือดเกราะเรามีเท่าไหร่แล้วก็ใส่สุดไปสุดท้ายก็เกราะแตกตอนไหนไม่รู้อะไรแบบนี้นะซึ่งเอฟเฟกต์ที่ผมบอกกันเลยว่าดีมากนะครับอันต่อมานะครับผมอันนี้ก็คือเป็นการลบเวลาออกไปนะครับก็เวลาที่เราลง dungeon ใช่ป่ะมันจะมี cooldown ขึ้นมาว่าระยะเวลาหลังจากที่เราเคลียร์เสร็จเหลือกี่วินาทีนะครับไม่รู้บอกทำไมนะครับเราก็ไปรับ artifact นะครับแล้วก็กดออกอยู่ดีนะครับคงไม่มีใครมาอยู่รอหลังจากที่เคลียร์พวก dungeon ได้แล้วถูกไหมรอแบบห้านาทีอย่างเงี้ยรอทำไม อันถัดมานะครับผมจะมีการเพิ่มปุ่มเล่นซ้ำขึ้นมานะครับเวลาเราลงพวก dungeon อะไรแบบนี้นะ อันนี้เป็นเสียงจากผู้บรรยายทีหลังนะครับ ก็ฟังก์ชันนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่เล่นแล้วตัวละครตายกลางทางนะครับ อันนี้ผมคิดนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราจัดรูปแบบทีมไม่ดีพอหรือว่าเราเล่นแล้วมันพลาดนะครับ แล้วก็สามารถกดเล่นซ้ำได้เลยโดยที่ไม่ต้องออกและเข้าใหม่นะครับ เพราะมันน่าจะมีบางคนที่เล่นไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราเล่นไม่โอเคเลยว่ะตัวละครเราตายเราไม่มีของชุบอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดเริ่มเล่นใหม่ได้นั่นเองนะครับไปกลับไปฟังไอ้ก๊อฟมันพูดต่อ <laughs> เพราะว่าเวลาเรากดรับรางวัลแล้วเนี่ยเราก็จะเราก็สามารถกดเล่นอีกครั้งได้อยู่ดีนะครับ ตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ใครชอบก็ยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ต่อไปนะครับผมอันนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยว่าเป็นอะไรที่ควรจะมีอีกเหมือนกันนะครับ ก็คือทุกคนเห็นตรงนี้ไหม นี่นะครับผมจะเป็นค่าความเกลือ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ จะเป็นจำนวนนะครับผมที่เราทำการสุ่มกาชาไปนะครับ ขึ้นเห็นกันตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปดู history ให้เมื่อยแล้วนะครับ จากนี้ใครที่สุ่มมาเท่าไหร่โชว์ตรงนี้หมดเลยนะครับ มันก็จะง่ายนะครับต่อการที่เราจะคำนวณต่อไปว่าอ่ะอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเขาสุ่มมา ห้าสิบหก roll แล้วถูกไหมแล้วก็เฮ้ยอืมเราควรเก็บเท่าไหร่เราควรเปิดเท่าไหร่ โดยที่เราไม่ต้องไปดู history ให้เสียเวลาแล้วนะครับ เพราะว่ามันการันตีที่ เก้าสิบ อัปเดตถัดมานะครับ อันนี้เรียกกันว่า perfect นะครับ ต้องการอะไรแบบนี้มานานมากแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยผมว่าจริงๆมันควรมีนะ <laughs> เป็นการแบ่ง category นะครับผมของไอเทมแต่ละชิ้นนะครับ ก็คือมันทำให้มันดูดีขึ้นมามากๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของพวกไอเทมพิเศษถูกไหมที่ใช้ในการเลื่อนขั้นตัวละครเลื่อนขั้นอาวุธนะครับ คือมันควรจะมีนะครับผมกับการแบ่ง category แบบนี้นะฮะ และสุดท้ายนะครับผมก็คือการเปิดปิดแอนิเมชันนะครับ ก็ในกรณีของคนที่เล่นเกมนี้เนี่ยเวลาเรามีตัวละคร ห้า ดาวใช่ไหมอ่ารวมบาบาร่าเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ เวลากดใช้ให้ไม่ตายมันจะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับผมซูมเข้าไปหน้าตัวละครใช่ไหมตรงนี้เราสามารถเปิดปิดได้แล้วนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมคือ Night Mode นะครับ Night Mode นี่ก็เรียกว่าน่าจะแบบเป็นอะไรที่ทุกคนต้องการนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่า Night Mode จะมีประมาณไหนนะครับ ก็คือข้างหลังจะเป็นดำนะ แล้วก็สลับกับโลโก้จะเป็นสีขาวนะครับ นี่เนี่ยส่วนตรงนี้ก็เป็นหน้า load screen นะครับ ก็โอเคนะฮะ นี่ครับสำหรับการเลื่อนขั้นตัวละครนะครับ อันนี้เนี่ยอยากให้มีมากๆนะครับต้องใช้คำนี้ว่าอยากให้มีมากๆนะครับ เพิ่มจากเลเวล เก้าสิบ เป็นเลเวล หนึ่งร้อย นะครับ ส่วนของที่ใช้นะครับผมก็คือมงกุฎนะครับ กับพวกอัญมณีเกี่ยวกับธาตุนั้นเนี่ยเก้าชิ้นนะครับ แล้วก็ของบอสเหมือนเดิมนะฮะ คาดว่าจะเป็นของที่เราเคยใช้มาตอนเลื่อนขั้นตัวละครในแต่ละเลเวลนะครับ แต่ว่าเพิ่มมาก็จะเป็นมงกุฎอะไรแบบนี้ แต่ที่พิเศษกว่านั้นนะครับผมเมื่อเราเลื่อนขั้นเรียบร้อยเราได้ outfit ใหม่นะครับ ได้ outfit เพิ่มนะฮะ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นทุกตัวละครนะ น่าจะมีทุกตัวละคร แล้วก็มี เม็ดสีอันนี้ด้วยนะฮะสำหรับการสุ่มกาชาเพิ่มหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นรูปของพี่เซียวใน outfit ใหม่นะครับ มันไม่ใช่เป็น outfit ใหม่เป็นการ recolor นะครับ แต่แค่ recolor ก็ดีแล้วนะ คือดีแบบดีมากนะครับโอ้โหโคตรดีนะฮะ เห็นแล้วแบบ สุดๆนะครับ อันนี้ไม่แค่ อันนี้ไม่รวมแค่ตัวละครนะครับ อาวุธก็เช่นเดียวกันนะครับ สามารถเพิ่มขึ้นไปได้อีกระดับหนึ่งนะครับก็เปลี่ยนให้อาวุธสี่ดาวธรรมดานะครับ เพิ่มความแรงขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้แค่อาวุธสี่ดาวนะครับ ถ้าในกรณีของห้าดาวนี่โอ้โห damage น่าจะมี ผมคิดว่าน่าจะมีอาวุธบางชนิดเนี่ย damage อาจจะแตะหลักพันนะครับ อันนี้เดาเฉยๆนะฮะสำหรับอาวุธห้าดาวนะ แต่สี่ดาวนี่ damage ถึงห้าร้อยนี่ผมว่าไม่เล่นแล้วนะ เทียบกับอาวุธห้าดาวที่ยังไม่แบบเลื่อนขั้นไปอีกขั้นหนึ่งได้เลยนะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่มันแบบว้าวมากๆนะครับ ว้าวจริงๆ ก็จบไปแล้วนะครับกับอัปเดตในวันนี้ที่นำมาฝากกันนะครับ หากกันชอบไหมฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบข้อมูล leak แบบนี้นะที่น่าสนใจที่รู้แบบว้าวแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปติดตามได้เลยนะครับผมกับ account คน แอท จาเรตเพจคนนี้นะครับผมก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมสุภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ